สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์นะครับ Suzuki Swift สองศูนย์หนึ่งแปด รุ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ไม่มีจอนะฮะ ลูกค้าได้มาทำการเพิ่มจอนะครับ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ram สอง Rom สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ระบบ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ งานติดตั้งก็รูปแบบปลั๊ก Y Socket นะฮะ ไม่มีการตัดสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ตอนที่อยู่กับเขาอะ เหมือน
ระบบ Multifunction นะครับ ที่พวงมาลัยก็ใช้งานได้สมบูรณ์ Perfect นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้ที่เราใช้ก็จะเป็นกล้องแบบ Full เอช ดี นะครับ มุมมองกว้างนะฮะ เดี๋ยว test ในส่วนนี้เสร็จนะครับ เราจะลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูครับ นี่ครับ เห็นกันชนท้ายมุมกว้างนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม